โอเค แบบฝึก PHP โจทย์สำหรับฝึกการเขียนหน้าเว็บเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลด้วย PHP ก็ โจทย์มันบอกว่าในหน้า index เนี่ย หน้า index มันต้องการประมาณนี้หรือก็คือให้กรอกชื่อกับอีเมล แล้วก็กด submit ไป มันก็จะส่งไปหน้า add customer หรือก็คือไอ้ที่สอนเมื่อวานแหละว่าแบบรับส่งข้อมูลผ่านหน้าของ PHP โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบนี้กันต่อ โอเค มา โอเค let's go อย่างแรกโหลดไฟล์ เอส คิว แอล ของอาจารย์มาก่อนไอ้พวกนี้ หรือไม่ก็ก๊อปก๊อปไปเลย ก๊อปดีกว่า ผมก๊อปดีกว่า ผมชอบก๊อปโอเค แล้วก็ไป PHP MyAdmin เอส คิว แอล วางลงไปเลย
อะไรอะ
ของอาจารย์มันจะอยู่ใน Classroom ครับ ไอ้ที่มันที่อาจารย์บอกว่าเป็น practice แบบว่าฝึก
อืมอืมอืม
โจทย์อันนี้มี practice อันแรก แล้วก็ เอส คิว แอล อันที่สองโอเค ดูโจทย์ต่อ เพราะฉะนั้นเราเอา เอส คิว แอล ของอาจารย์ลงก่อน หรือคือเอาโค้ด เอส คิว แอล มาแล้วก็กด go ไปปึ๊บอ่าถ้าขึ้นแบบนี้กด import <laughs> แล้วก็ browse มันมาเลยก็แล้วกัน ผมโหลด customer database มาแล้วก็กด open ยู ที เอฟ แปด ตึ๊ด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 แล้วก็กด import มา โอเค อันล่างไม่ต้องสนใจ อันข้างบนคือ import มาแล้ว เราไปดูกันว่ามันมาหรือเปล่า มาหรือเปล่านะอืม อยู่ไหนวะ เว็บเว็บ
มันชื่ออะไรอะ
มันชื่อเว็บ โอเค ถ้ามันไม่ขึ้นก็สร้าง database ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เลือกเป็น general ซี ไอ กด create แล้วก็เอาโค้ดที่ก๊อปมาเมื่อกี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็กด go โอเค แล้วไปดูที่ structure ก็มาแล้ว customer ประมาณนี้ โอเค ต่อไป ไปทำหน้า index dot PHP กันต่อ หน้า index มันต้อง มันจะมีฟอร์มเพิ่มข้อมูลลูกค้าเนาะ ก็มี input ชื่อกับอีเมล แล้วก็ปุ่ม submit โอเค index dot PHP ลบทั้งหมดออกก่อน แล้วก็สร้าง เอช สอง เพิ่ม เพิ่มอะไร เพิ่มข้อมูลลูกค้า โอเค แล้วก็ form form เป็น post หรือ get อืม เราเอาเป็น post แล้วกัน แล้วก็ action ไปที่ add customer php เราสร้างไฟล์ใหม่ add customer php โอเค ข้างในฟอร์ม ในฟอร์มจะมีชื่อกับอีเมล โอเค ชื่อ ใช้เป็น span แล้วกัน input text name เป็น name ไอ ดี เป็น name แล้วกัน แล้วก็ก๊อปลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง เป็นอีเมล แล้วก็ input type ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอีเมล อันนี้ name ก็เป็นอีเมล ไอ ดี ก็เป็นอีเมล แล้วเราพอมาดูหน้านี้ สักครู่ ชึบ มาดูหน้า index แล้วก็ไปที่ของความอยู่ mockup เนาะ อ่ะ มาแล้ว ลูกค้า ทำไมเป็นลูกค้าเนาะ ปึ๊บ โอเค ลูกค้า ขอใส่เป็น บี อาร์ เข้าไปหน่อย มายัง โอเค แล้วก็สุดท้ายเป็นปุ่ม submit submit value เป็น submit อ่า โอเค ประมาณนี้ ตอนแรกทำแค่นี้ก่อน ใส่ บี อาร์ อีกอันนึง โอเค ต่อมา ต่อมาเวลากรอกฟอร์ม จะให้มันส่งข้อมูลไปที่ add customer แล้วก็ให้มันแสดงอันข้างล่างต่อเนาะ เรามาทำตารางรายชื่อลูกค้ากันก่อนนะ เราเพิ่มลงมาแล้วก็ table แล้วก็ t header t head th แล้วก็ th จะมีหมายเลข ชื่อลูกค้า อีเมล แล้วก็วันที่ใช้บริการล่าสุดก็ทำตามเลย หมายเลข ชื่อลูกค้า อีเมล แล้วก็วันใช้บริการล่าสุด แล้วก็ต่อไปจะเป็น t body tr โอเค จากนั้น เราจะเพิ่มแท็ก PHP ไว้ด้านบนก่อนปึ๊บ แล้วก็ต่อ Database กันก่อน เป็น host นี้ host เท่ากับ localhost อ่า ต่อไปเป็น user เนาะ username เท่ากับ root ต่อไปเป็น password เท่ากับว่างเปล่า และสุดท้ายก็จะเป็นชื่อ database ที่อยู่ใน PHP MyAdmin ที่มันเก็บข้อมูล customer เมื่อกี้ก็ dbname เท่ากับ web app โอเค จากนั้นก็ต่อ database สร้างตัวแปรชื่อ db ขึ้นมาเท่ากับ mysqli connect แล้วก็ host อันแรกเป็น host host อันที่สองเป็น username อันที่สามเป็น password อันที่สี่เป็น dbname โอเค เช็คกันก่อนว่า database ถูกต่อไหมก็ if db ปึ๊บ อ่า ให้ echo success แต่ถ้ามันไม่ยังไม่ต่อก็ให้มันขึ้นข้อความว่า error โอเค ไปเช็คหน้าเว็บปึ๊บ อ่า success แปลว่าต่อกับฐานข้อมูลเว็บแอปเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะดึงข้อมูลที่อยู่ในตาราง ทั้งนี้ทั้งหมดออกมาแสดงตรง table วิธีทำก็เราลบ if ตรงนี้ออกไปก่อน เราจะสร้างตัวแปร เอส คิว แอล ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างในนี้เราจะใส่เป็น select star from from อะไร from ชื่อ table เอ้ยชื่อ table ตัวนี้ก็คือ customer ตรงนี้ อ่ะก๊อปมา customer อ่ะเขียนเลย โอเค ต่อไปจะ query มันก็ db query เอส คิว แอล แบบนี้ โอเค
คิวรี่คือทำอะไรอะ
ก็มันก็เหมือนคำสั่งไอตัว MySQL query อ่ะ มันจะเหมือนไอตัวนี้อ่ะ มันจะสั้นกว่าไอตัวที่แบบเราต้องไป MySQLi ขีดอ่า อะไรนะ query อ่ะ ตัวตัว ที่มันต้อง query แบบอีกแบบนึงอะ query แบบเนี้ยแล้วก็ข้างในจะใส่เป็นแบบ ดี บี แล้วก็ เอส คิว แอล แบบนี้ แบบนี้จะสั้นกว่า
อืม
มันจะแบบว่ามันทำครับมันทำงานเหมือนกันแต่ มันอะอย่างแรกอะตัวไอ ตัวที่เป็นฐานข้อมูลหรือที่เราแบบ connect อยู่อะอ่ะเราอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราชี้ไปที่ query แล้วก็ชี้ไปที่ไหนได้ query อะไร query เอส คิว แอล ตัวนี้อ่า ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน query ติดไหมก็ตอนต่อเมื่อที่เราเอามา loop ในตารางเนาะ โอเคอันนี้อันนี้จดเข้าไปก็ได้นะ เพราะว่ามันสั้นดีแล้วก็มันย่นเวลามันมันกระชับเวลาตอนทำแลบได้ได้เยอะอะ โอเค มาต่อไปเราจะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมา ในฐานข้อมูลมี table อะไรบ้าง มี มี row อะไรบ้าง มี row มี มี ไอ ดี มี name อีเมล แล้วก็ date register ใช่ไหม กลับมาที่หน้าโค้ด เราจะ loop ตัวมันออกมาก็เปิดแท็ก PHP ข้างบน tr ถ้าจะ loop โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ body border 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 อะไรวะ border ตรงนี้เป็นหนึ่ง โอเค ตรงนี้จะเป็นเปิดแท็ก tr ขึ้นมาก่อน แล้วข้างบน tr จะเปิดแท็ก PHP ปิดด้วย จากนั้นในแท็ก PHP อันนี้ เราจะ <coughs> ใช้คำสั่ง while แล้วก็ใน while เนี่ย เราปิดด้วย colon แบบนี้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยว colon ดีกว่า มา แล้วก็ข้างล่าง tr เราจะใส่เป็น ny โอเคไหมโยโกะคุณทันไหม
ทำไมอะ
มันทำงานเหมือนกันอ่ะ มันทำงานเหมือนกับตัวนี้ ทำงานเหมือนกับนี้แต่ผมชอบใช้แบบ
อืม
y แล้วก็ ny มากกว่า ปึ๊บ นะ เรียบร้อย แล้วใน y ใน y อ่ะ เราจะใส่ตัว เราจะสร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมาชื่อแบบว่า ชื่อตัวแปรอะไรก็ได้ ทำไมเอ่ยวะ ผมลืมใส่ semicolon ตรงไหน y y อยู่อย่างนี้หรอ โอเค อย่างเงี้ย อ่ะ ใน y เราจะสร้างตัวแปร row หรืออะไรก็ได้ขึ้นมา แล้วให้มันเท่ากับ mysqli ขีด fetch assoc หรือ fetch array ก็ได้ แต่ฮอนชอบใช้ assoc ก็เลยใช้ assoc แล้วใน assoc ตัวนี้เราจะใส่เป็น ตัว query หรือก็คือ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว query เท่ากับ แป๊บนึงนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไม่ใช้อย่างนี้แล้วกัน เรา เอ๊ะ ใช้อย่างนี้แหละ เราสร้างตัวแปร query แล้วก็ให้มันเก็บ db query ตัว เอส คิว แอล ไว้อย่างนี้ใช่ไหม จากนั้นไอ้ตัวเนี้ยเราก็เรียกใช้ตัวแปร query มา แบบนี้ อ่า แล้วมาเช็คกันก่อนว่าไอ้ตัว row เนี่ยมันเก็บค่าอะไรบ้าง ก็เข้ามาใน tr จากนั้น td ทีนึง จากนั้นเราก็ใส่ค่าเข้าไปในนี้เป็น row row อะไร row อันนี้ให้มันเป็น array มันจะเป็น array เนาะ แล้วก็ข้างในอ่ะจะใส่เป็นชื่อตัว อันนี้ชื่อแถวหรือคอลัมน์มันอะอย่างเช่น ไอ ดี แล้วก็ใส่ row ตรงนี้เป็น ไอ ดี มาเช็คกันว่าแตกไหม ถ้าแตกเดี๋ยวกลับไปใช้วิธีเดิม อ่า ไม่แตก อันนี้ถูกแล้ว ใช่ไหม อันนี้ทันไหมโยโกะ
อืม
อ่ะ มาอธิบายอันเดิมก่อนก็คือเมื่อกี้อ่ะฮอนไปแบบนี้ใช่ไหมแบบฮอนยังไม่สร้างตัวแปรตรง ตรงนี้ อ่ะ มันก็เลยยังเรียกใช้อะไรไม่ได้ ไอตัว เอส คิว แอล ตรงเนี้ยมัน select มาแล้ว มันยังไม่ได้ไปเก็บไว้ที่ไหน มันแค่ query เฉยๆ ฮอนก็เลยสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า query ขึ้นมา แล้วให้มัน อ่า query ตัว เอส คิว แอล เพื่อเราจะเก็บพวก ไอ ดี name นู่นนี่นั่นอ่ะไว้ในตัวแปรนี้ โอเคไหม โอเค จากนั้นอ่ะฮอนก็สร้างตัวแปร row ขึ้นมาในคำสั่ง while แล้วก็ fetch มันออกมา โอเค fetch ตัวแรกฮอน fetch ไอ ดี ออกมา มันก็จะแสดง ไอ ดี ออกมา แบบนี้ อ่า ต่อไปตัว name ก็เหมือนกัน แค่เปลี่ยนจาก ไอ ดี ตรงนี้อ่ะเป็น name เฮ้ย เมาส์หาย อ่า เห็นไหม name ก็จะออกมาแล้ว name ออกมาแล้ว อืม border แบบนี้ไม่สวยเลย โอเค อ่ะ มาแล้ว ต่อไปเป็นอีเมล อีเมล ก็ทำไปเรื่อยๆเลย ต่อไปเป็นอีเมล ใส่เป็นอีเมล แล้วปึ๊บ อีเมลก็ออกแล้ว อันสุดท้ายเป็น date register เนาะ ก็ใส่เป็น <coughs> date register โอเค มาแล้ว ปึ๊บ ใส่ border โอเค มา ประมาณนี้ จากนั้นต่อมาเราจะทำการส่งข้อมูลพวกนี้ รืดรืดไปที่หน้า อ๋อ ต้องขอไปอีเมลนะ ไปที่หน้า add customer เนาะปึ๊บ จากนั้นไอ้หน้า add customer ตรงนี้อ่ะ เราจะให้มัน redirect กลับไปหน้า index dot P H P และให้ข้อมูลมันอ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง โอเคไหม มา
อืม
โอเค ตอนนี้เราสร้างฟอร์มเสร็จแล้ว มาดูในฟอร์มเราเก็บอะไรบ้าง เก็บชื่อ ชื่อเราเก็บ input เป็น name กับ email โดยรับ method เป็น post จากนั้นเราไปที่ add customer กันต่อ แล้วก็ก๊อปพวกไอ้ database มาด้วยอันนี้มา อ่า แล้วก็ใส่ลงไป โอเค จากนั้นสักครู่นะทาโกะ จากนั้นเราจะสร้างตัวแปรที่ที่แบบเอาไว้เก็บชื่อเนาะ อย่างเช่น name เท่ากับ post จากนั้นก็ใส่เป็น name ที่เราเออส่งค่ามา แล้วก็ email เท่ากับ email email แบบนี้ โอเค เราก็จะเช็คก่อนว่าข้อมูลอ่ะมันมาหรือยังก็ echo name แล้วก็ echo email แบบนี้ แล้วก็ลองใส่ข้อมูลไป data แล้วก็ data at gmail dot com submit ไป อ่า มาแล้ว อ่า โอเค ทันไหมโยโกะ
ไม่
<laughs> โอเค
ทำไมมันไม่อันนั้นอ่ะ
มันไม่ไหน
ทำไมตอนแรกมันไม่ขึ้นอ่ะ
อ่า ตอนแรกมันไม่ขึ้นเพราะว่าผมน่าจะทำอะไรผิดสักอย่างเมื่อกี้ อย่างเช่นแบบว่าน่าจะใส่อันนี้ผิด เพราะว่าใน PHP มันไม่สามารถบวกอย่างนี้ได้ไง ที่ผมบอกไปอ่ะ มันต้อง concatenate กันอ่ะ
อืม
มันต้องอย่างนี้กัน
อืม
นี่เห็นไหมประมาณนี้
อืมอืม
อันนี้ผมพลาดเอง ผมลืมไปว่าเขียน PHP อยู่ไม่ใช่ JavaScript นี่ครับ เราเขียนภาษาอะไรภาษาก็จะตีกันอย่างนี้ โอเค อันนี้โอเคใช่ไหม
อืม
โอเคครับ มา ต่อไปเอางี้ดีกว่า เราจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า db dot php อย่างนี้ ไฟล์นี้ แล้วก็เราเอาอันเมื่อกี้อ่ะ ไอ้พวก localhost ตรงนี้นั่นน่ะ มาใส่ในไฟล์นี้นะครับ โอเคไหม
อืม
โอเค จากนั้นเราไปหน้า index เราลบตัวนี้ออก แต่เราจะ include ตัว db dot php เข้ามา db dot php เข้ามาแบบนี้ อ่า ลองมาเช็คว่าแบบติดไหม อ่า ติดแปลว่าใช้งานได้ แบบนี้ดีกว่านะครับ <laughs> โอเค แบบนี้นะโยโกะทันนะ
อืม
เรา include ไฟล์ db ที่แบบว่าเก็บพวกการ connect database ไว้เนาะ มา โอเค อันนี้ก็เหมือนกันหน้า add customer แล้วก็ include มันเข้ามา โอเค มานี้ จากนั้นต่อไปเราจะ insert ตัวข้อมูลเข้า database เราก็สร้างตัวแปร เอส คิว แอล ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำแบบนี้ไว้ จากนั้นเราไปที่ PHP MyAdmin มาที่ เอส คิว แอล จากนั้นเลือกที่ C ไออ่าอะไรนะ insert แล้วก็ copy อันนี้มาทั้งหมดเลย โอเคไหม จากนั้นมาที่นี่แล้วก็วางอันนี้ใส่ลงไปเลย แต่เราจะส่งไปแค่ name กับอีเมลใช่ไหม แล้วก็ลบอันนี้ออก แล้วก็ date register อืมอ๋อ เราเก็บหมด เราเก็บหมดปึ๊บอ่า customer แล้วก็ลบไอ้ลูกน้ำมันพวกนี้ออก โอเค แล้วก็ข้างหลัง value วันที่หนึ่งเป็น ไอ ดี ไอ ดี ของอาจารย์ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็น null ไหมมาที่ structure มันไม่เป็น null แต่มันเป็น อ๋อ มันเป็นเป็น null โอเค ถ้า ไอ ดี ไม่เป็น null เราไม่ต้องใส่ ไอ ดี ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ value ตรงที่หนึ่งอ่ะ เราก็ลบทิ้งไปเลย เราจะเริ่มใส่ตัวแปรก็คือ name ก่อน ตรงนี้เราจะใส่ name ข้างในนี้ value สองเนี่ย เราจะใส่เป็นตัวแปร name value สามเราจะใส่ตัวแปรเป็น <coughs> email ตัวแปรที่สี่มันเป็น date ใช่ไหม ถ้าเราไปดูหน้านี้มันจะเป็น date register เราต้องแปลงวันเวลาก่อน อ่ะ เราก็สร้างตัวแปร date ก่อน สร้างตัวแปร date ขึ้นมา เท่ากับ date ปึ๊บ ใน date นี้อ่ะ มันเป็นข้อมูลแบบว่าปีเดือนวันใช่ไหม ถ้าดูจากอันนี้ ปีเดือนวัน เราก็จะใส่เป็นข้างใน date เราใส่ลูกน้ำเนาะ แล้วก็ y แล้วก็ขีด m ขีด d ประมาณนี้
ทำไมอ่ะ
ก็คือ อ่า แบบว่าเดทตัวเนี้ยมันจะเก็บปีเดือนวันอะให้มันว่า อ่า เดี๋ยวเรา echo มาเลย
อืม
โอเคปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม มันจะเก็บเวลาปัจจุบันของวันนี้
อืม
นี่ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า มันก็เก็บแค่ปี ปีก็คือสองพันยี่สิบห้า เดือนก็คือเดือนศูนย์เก้า แล้วก็วันก็คือวันที่ยี่สิบเก้า เอ้ย เดือนศูนย์แปดดิ โอเค เก็ตใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าแบบเราอยากใส่เวลาเข้าไปด้วยก็ h i แล้วก็ s อย่างนี้ h ก็คือ hour i ก็คืออะไรนะ เวลา เวลาไอ้ตรงกลางอะตรงกลางก็คือเออ ก็แบบนาที นาทีอ่ะ นาทีแล้วกัน แล้ว s ก็คือวินาที
มินิทเหรอ
ใช่ ประมาณนี้ แต่ในโจทย์เอาแค่วันเนาะ โอเค แล้วเราก็ insert กลับมา อันสุดท้ายตรง value สี่ เราใส่เป็น date แบบนี้ ปิดปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นสร้างตัวแปร query ขึ้นมา เท่ากับ db query อะไร query ตัว เอส คิว แอล ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บ กลับมาดูที่โจทย์ โจทย์อยู่ไหนอะ โจทย์บอกว่าให้มัน alert บันทึกข้อมูลเรียบร้อย แล้วก็ให้มันอะ redirect กลับไปหน้า อ่า customer ใช่ไหม หรือก็คือ index dot php โอเค มาเช็คกัน เราก็จะทำอ่า if ถ้ามัน query สำเร็จ เราจะให้มัน echo echo อะไร ในนี้เราจะใส่เป็น tag script ฟึบแบบนี้นะ โอเคไหมโยโกะทันไหม
Echo if
โอเค echo
query script
echo ตัว tag script ข้างในมัน แล้วก็ในในสคริปต์นี้เราก็ใส่เป็น
อืม
alert alert อะไร alert บันทึกข้อมูลเรียบร้อย บันทึกข้อมูล เรียบร้อย โอเค อันนี้ใส่เป็นฟันหนูเล็ก โอเค ประมาณนี้ จากนั้นมี else ด้วยแล้วกัน echo error ประมาณนี้ปึ๊บ เรามาลองส่งข้อมูลไปกัน ตอนนี้มีแค่ห้าข้อมูลใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเพิ่ม data แล้วก็ data at gmail ไป กด submit ปุ๊บ อ่า บันทึกข้อมูลเรียบร้อยขึ้นแล้ว กดโอเค แต่มันยังอยู่หน้า add customer แต่ตัวข้อมูลลง database ไปแล้ว เห็นไหม เราจะมาทำให้มัน redirect กลับไปหน้า
อืม
index dot php กัน มาใช้ window dot location แล้วกัน <laughs> โอเค เราเปลี่ยนมาใช้เป็น window dot location dot href เท่ากับ index dot php ลองดูไหมโยโกสอง submit ไป กดโอเคเรียบร้อย อ่า เห็นไหม มาแล้ว
อืม
จริง ๆ มันใช้เป็น header ก็ได้แหละ แต่ header มันไม่ทำงานอะในในตรงเนี้ย ผมก็งงเหมือนกันทำไมว่า header ไม่ทำงาน ก็ช่างมันแล้วกัน เราใช้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็นใน tag script เนี่ย เราเป็น window dot location dot href แล้วก็ยิงไปที่ index dot php โอเคไหมโอเค ประมาณนี้สำหรับตัว mock ของอาจารย์ โยโกะสงสัยตรงไหนไหมในโค้ดของผม
อืมของที่อาจารย์ทำก็คือมีสองไฟล์แต่ว่าของเราเพิ่มของ ดี บี เข้าไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบหลายรอบใช่ไหม
ใช่ครับ เราแบบว่าเราไม่ต้องแบบว่าไปประกาศตัว อันเนี้ยในแบบทุกๆรอบที่อันนี้
อืมอืม
แต่เราแค่
เราแค่ include เข้ามา
ใช่เราแค่ include เข้ามาเฉยๆ อันนี้จะรวดเร็วทันใจกว่า
ไม่
มันต้องใส่ header แบบนี้ header แล้วก็ location
อ๋อตอนนั้นใส่ไว้ในสคริปต์นะ
ใช่ location แล้วก็ index dot php แบบนี้ อ่ะ แล้วลองปิดตัวนี้ไป โอเคไหม จากนั้นผมจะลองส่งข้อมูลเหมือนเดิม รอบนี้ผมจะใส่ชื่อเป็นคิม อีเมลเป็น kim at gmail dot com submit ไป อ่า ข้อมูลมาแล้ว แต่ตัว header อ่ะ มันไม่ควรใส่ตรงๆเลยเนาะ เพราะว่ามันจะทำงาน header อ่ะ ทันที ไม่ว่ามันจะแบบมีคำสั่งอะไรข้างบนมันก็ตาม
อืม
ประมาณนี้ หรือก็คือถ้ามันอยากให้ถ้าเราอยากให้มัน
ตอน
alert ด้วย เราก็ใส่เป็น window location href ไปแบบนี้
อ๋อ
มันก็จะทำทีละ step
ก็คือถ้าเป็น Windows อันนี้จะดีกว่าเพราะว่าเรามีคำสั่งมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ เพราะเรามีคำสั่งมาก่อนข้างบน
อืม
ประมาณนี้